สวัสดีครับ ทุกท่าน ช่องดาวินนาคาของเราห่างหายไป หลายเดือนอยู่เพราะว่าติดภารกิจ โดยทีมงานของเราแต่ละท่านก็ติดภารกิจกันทุกคน ก็เลยได้จัดเวลามาใหม่จัดเวลาที่จะ นำคลิป ในแบบฉบับของพวกเราดาวินนาคา มาเสนอ เราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหาเสน่ห์เรื่องว่านต่างๆแล้วก็มี คลิปอะไรที่เป็นเก็บความรู้สอดแทรกบ้างเป็นบางครั้ง สำหรับวันนี้ ขอนำเสนอเหรียญจิ๊กโก๋ปากน้ำโพ เป็นเหรียญที่ แอดคาราบาวน้าแอ๊ดของเรา หรือหลายท่านเรียกว่า พี่แอ๊ด พี่แอ๊ดคาราบาวยืนยงโอภากุลนั่นเอง เป็นเอ่อ เรียกว่าเป็น ผู้ร่วมจัดสร้าง เป็น เหรียญจิ๊กโก๋ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ชื่อรุ่นว่าจิ๊กโก๋ปากน้ำโพ อันนี้ก็เป็นเหรียญลุ้น เป็นกล่องลุ้น ทาง เราได้ จัดจองเหรียญลุ้น กล่องลุ้นมาสองกล่อง ยังไม่ได้แกะซีนเลย ก็เลยจะมาลองลุ้นดูว่า ข้างในเป็นเหรียญอะไรบ้าง สำหรับ กล่อง ทำออกมาได้สวยงามมาก ทางซ้ายมือ ของผม กล่องจะมีลักษณะที่ว่า เสียงดังครับเวลาเขย่า ทางฝามือ เขย่าแล้วเสียงไม่มีครับ แต่ทางซ้ายเสียงจะ มีเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยว่า เราจะได้เหรียญอะไร เป็นเนื้ออะไรแบบไหน สำหรับหลวงพ่อพัฒน์ ปัจจุบันท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียง แล้วก็ท่านเป็นเกจิ ที่มีเมตตา เป็นที่นับถือของ ลูกศิษย์ลูกหา ข้างหลังเป็นโลโก้ของคาราบาวครับ กล่องแรกครับ ที่ว่าไม่เสียงมี เสียงไม่ดังเท่าไหร่แต่กล่อง กล่องนี้เสียงดังมาก ผมลุ้นเสียงกล่อง กล่องที่เสียงดังก่อนดีฝ่าที่มีเขย่าแล้วเสียงดังมาก รูปแบบกล่องทำมาได้สวยงาม เปิดแล้วครับ อันนี้เห็นข้างหลังนะครับเป็นทองแดงนะครับน่าจะเป็นทองแดงครับ เรามาดูข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหน เป็นลักษณะไหน ขอบลงยาเขียวครับแล้วก็ลงจีวรส้มสวยงามมากครับ ถือว่าไม่ผิดหวังครับ เรามาลุ้นอีกเหรียญหนึ่ง จะเปิดแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง เป็นสีทองน่าจะเป็นทองทิพย์หรือเปล่าหรือเป็นทองฝาบาท พลิกหน้ามาสิครับ เป็นเหรียญทองฝาบาทครับ น่าจะเป็นทองฝาบาทนะ หรือจะเป็นทองคำ <laughs> ก็เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะครับ จะเป็นทองฝาบาทหรือเปล่านอ แต่สวยงามมากครับไม่ผิดหวัง สำหรับ ท่าน ผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจต้องการเช่าหาก็ เข้าไปที่เพจและกลุ่มของ หลวงพ่อพัฒน์ได้มีหลายเพจครับก็เลือกหาดูเอาใน Facebook นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ชมการรีวิวของพวกเราอย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ